ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ
เข้าไปข้างในนี่มันยิงได้ไหม
เป็นตี้อ่ะ
วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Free Fire อีกแล้วนะครับผม
โอ้ยไม่ดาวอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เยอะเยอะ
ไปตรงนั้นแล้ว
คนละตี้เลย อุ้ย
จะไปลงตรงไหนอะเนี่ย
เอาไม่ไปดูตี้
วงเหลือแค่นี้เหลือตั้ง 38 คน
ไม่เลยเยอะจัด
ยังไม่ไปครับมัน จุบให้
แคมป์ก่อน
เกิดรถเยอะไม่ได้เข้าวงได้
โอ้โหดูวงกับคนดิ เกมนี้ตึงอ่ะ
โอ้เบอร์หนึ่งเข้าวงได้ไหมเนี่ย
ขี่รถเลาะมันไปเรียบร้อยทำให้ถึงวง
อุ้ยมีตัวลงใหม่ ตามมีตัวลงใหม่สองสามตัวเลย อยู่ไหมนะน้องอยู่ไหมนะ
ตัวลงใหม่ระวังคอนนะ
ปลาบนหัวน้องนี่พี่
ลงมาสองสามตัวเลยตอนนั้น
ไม่มีปืนไกล
บนหัวเราเนี่ยอยู่ข้างล่างนี่
อืม
โดนเปิดไปแล้ว
ตาย
หมดตี้หมดตี้ชุบได้ไหม
นู่นนะข้างบนนู่นก็มี
ยิงก่อนยิงก่อนไอ้ทัน
มาแล้วอะ
ไอ้ทัน
領域展開。無料空所。
สูดไปแล้ว
อืม ตายยังอ่ะ
Triple kill.
เรียบร้อย
มีที่ซุปไหมมันซุปยังไง
ของอยู่นี่
หนูค่อยลอยลงไปดู
เยี่ยมเลย
มันมีตัวไงข้างบนนู่นน่ะเห็นไหมน่ะ
ไหนว่ามันซุปตรงไหนวะเนี่ย
เห็น
ไปตรงนั้น
หลังหลัง ข้างบนยิง
มาร์คให้เพื่อนเนี่ยไม่รู้หรอก แดงแดง
ไหนว่าที่ซุปอยู่ไหนวะ
นี่ไงผมยิงมันได้นี่กระโดดขึ้นไปเลยเนี่ย
ไหนอะ
ใช่ผมยิงมันได้ที่โดดขึ้นมาเนี่ยเรื่องกันเลย
กระสุนจะหมดแล้วพี่
โดดลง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 หมอกแดง ไปพักในวงตีเลือดมันไม่ขึ้น
มีตัว
นี่ครับ
มันไม่มีที่ซูปแล้วหรอ โอ้นี่ไง
นี่ไงตู้ตรงหลังรถน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มีตัวมาแล้วหนู ลงมาเอาตัวนี้มันบนราคานี่
โอ้
มันยาได้ไหมน่ะ
พี่หนูขอเข้าไปนะ
มันลงมา เอาแม่งหลังรถ
ไอ้เหี้ยค้อนมันเล่นยังไงวะเนี่ย
ยาตายแล้วอะ
จะดาวแล้วเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
Quadra kill.
โดนค้อนไป2-3 ทีแล้ว
จะแตกแล้วน่ะ สวย
อืมเอา
Double kill.
ดิ
ตี
ยังเห็นอีกว่าโอ้ตาย
ขอของหน่อย
โอ้ยมันอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง อยู่บนหัวตัวหนึ่งนะ
พี่มันอยู่ข้างบนนะ
โอ้ สู้ๆพี่ หนึ่งสีไม่ถือว่าลุม
อืม
อืมเอาอะ
สี่ตัวนะคุณตี้อะ
ไปทางไหนท่าน
อยู่หลังตู้
อืม อืม
โอ้ตายเบิด
ได้ที่สาม
นี่ มันเป็นไอ้นี่มั้ง
เน็ตปิงเน็ตปิง
ได้ปืนแล้ว
เอ้ยมีตัวมีตัว ไหนไหนบ้านไม้บ้านไม้
ไปตรงนั้น พบศัตรูแล้ว
ตรงหินตัวหนึ่ง ตรงหินดาวเหลือแต่ตัวในบ้าน
เราเพียบเลย
เหลือแต่ตัวในบ้านนะ
โอ้ย ตัวเดียว หลังไอ้วอลเขียวอะ
มันเข้าไปในบ้านแล้วเหรอ
น่าจะเข้าไปแล้วมั้ง
จะสู้มันได้ไหม
ขึ้นบนบ้านเนี่ย ลองมันดักบนบ้านนะ
สเต็ปมันดีปะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ได้มุมอะ โอ้
พบศัตรูแล้ว
ขึ้นไปยิงมันเลยไหมวะ
อะ
มันโดดลงไปแล้วนี่วะ
ตรงไหนลงข้างล่าง
เออ เล่นซ่อนแอบ อุ๊ยอะไรวะ ทำไมแรงจังวะ มันตายยังวะ
หมอกเยอะอะนอกหมอก
อืม
อยู่ใต้บ้าน
พบศัตรูแล้ว
อยู่ข้างล่างเลย
อยู่ขอบบ้านฝั่งนี้อะ
โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับ
จะขึ้นมาแล้ว
ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป
โอ้ มันไม่ยอมไปเลยวะ มันรอมันรอ
ปล่อยโดนไปเนี่ย
มันมีกี่ตัววะ ตัวเดียวนี่หว่า อืมเนี่ย
เนี่ยไอ้ตัว
Double kill.
ขอบหมอกสองตัว
โอ้น่าจะไม่รอดวะ
อยู่ด้วย
ตัด โอ้ว่าอะไร อย่างล่วงล่วงไวๆ
Team wipe.